คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคำภาษิตบอกว่าอย่าออกเรือไกลเกินกว่าจะกลับเข้าฝั่งได้ พอฟังครั้งแรกก็อาจจะสงสัยได้นะครับว่าแบบนี้แปลว่าอย่าออกเรือไปไกลกว่าน้ำตื้นๆใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเรือในที่นี้น่าจะไม่ได้หมายถึงเรือเดินสมุทรนะครับ แต่น่าจะหมายถึงเรือประมงมากกว่า ซึ่งจริงๆการจับปลานะครับยิ่งไกลจากฝั่งเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสได้ปลาสูงกว่าใช่ไหมล่ะครับ แต่ภาษิตนี้บอกว่าอย่าออกไปไกลเกินจะกลับเข้าฝั่งได้ คำถามคือ แบบไหนถึงเรียกว่าใกล้แบบไหนถึงเรียกว่าไกลล่ะ จะไกลหรือจะใกล้ฝั่งจะกลับฝั่งได้หรือไม่ได้คงไม่ได้วัดกันที่ระยะทางหรอกครับ แต่น่าจะวัดกันที่ประสบการณ์การได้ออกไปเผชิญลูกคลื่นไกลๆได้ออกไปเผชิญพายุไกลๆหรือบางคนอาจจะเคยเจอแม้กระทั่งเรือแตกกลางทะเลเลยก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายเขาก็สามารถรอดกลับมาถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัยแม้เขาจะต้องเสียเรือไปแม้ว่าปลาที่จับมาได้แล้วจะต้องลอยกลับลงทะเลไปเพราะพายุ เมื่อเรากลับมามองดูที่ชีวิตคริสเตียนเราเองจะไปได้ไม่ไกลกว่าความเชื่อของเราจริงไหมครับ และในหลายๆครั้งพระเจ้าก็พยายามจะสร้างให้เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าเพิ่มขึ้นด้วยเหตุการณ์ยากๆหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรา แต่สิ่งนั้นก็จะทำให้เราได้เห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าในชีวิตของเรา ยิ่งเรามีประสบการณ์กับการช่วยกู้จากพระเจ้ามากขึ้นเราก็จะมีความเชื่อที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ เมื่อเราเจอเรื่องที่ยากเจอการทดลองที่หนักเจออุปสรรคมากมายที่จะเข้ามาเราก็จะสามารถพายเรือกลับเข้าฝั่งได้อย่างแน่นอนคือกลับเข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่กำลังค่อยๆฝึกฝนในการขยายอาณาเขตความเชื่อของคุณให้เข้มแข็งและมั่นคงมากขึ้นในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และขอให้เราพึ่งพาความรักดั้งเดิมของพระองค์เสมอนะครับ ตัวผมเองก็ยอมรับว่ามีอยู่หลายครั้งทีเดียวครับที่ผมพาตัวเองลอยออกมาไกลจากฝั่งและลอยออกมานานมากจนเกินไป แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงนำผมกลับเข้าฝั่งได้ทันเวลาทุกครั้ง และวันนี้ก็ได้มาเป็นกระบอกเสียงในรายการ GodnightGoodnight ให้พระพรและกำลังใจได้ไหลผ่านไปถึงผู้ฟังทุกคนครับ และถ้าในคืนนี้ผู้ฟังได้รับกำลังใจและได้รับพระพรจากคลิปเสียงนี้แล้ว ก็อย่าลืมส่งต่อเป็นกำลังใจและเป็นพระพรให้เพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ